อ่ะกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะผมมาวันนี้เจออีกแล้วนะผมในวันอาทิตย์วันที่ผมอ่ายี่สิบสี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เองนะผมเมื่อวานเป็นยังไงบ้างที่ให้แมนเชสเตอร์นะผมต่อครึ่งควบลูกบอกแล้วว่าวันเมื่อวานเนี่ยเออนะ แมนยูมาแน่นอนยังไงก็มานะผมเพราะว่าจะแพ้อีกก็น่าเกลียดเกินไปนะเจอเบอร์ลี่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะก็เก็บชัยไปได้นะผมนัดนั้นที่ไปเยือนเบอร์ลี่นัดเมื่อวานสำหรับแมนยูที่เละมา สามสี่ นัดติดนะเมื่อวานก็เก็บชัยไปได้เมื่อวานก็ให้ต่อแมนยูไปด้วยปกติไม่ค่อยให้ต่อนะแต่มองรูปเกมแล้วแมนยูน่าจะนะฝืนได้สักเม็ดหนึ่งก็ฝืนได้เม็ดหนึ่งจริงๆก็ได้ครึ่งไปนะดีกว่าเสียแล้วกันเมื่อวานก็นะเออได้ครึ่งไปก็ดีกว่าเสียแล้วกันนะก็โอเคแล้วกันใครตามเมื่อวานก็ยินดีด้วยมาวันนี้จัดกันใหม่นะวันนี้คัดไม่เหมือนเดิมวันนี้เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมเลยวันนี้เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าเชลซีเป็นเจ้าบ้านนะแอสตันวิลล่าเป็นทีมเยือนนะต้องบอกเลยว่าเชลซีเนี่ยฟอร์มก็ไม่ต่างอะไรกับแมนยูมากช่วงนี้นะอ่าทำท่าจะหนักกว่าอีกนะทำท่าก็หนักกว่าอีกเมื่อวานเอาไม่ใช่เมื่อวานเลยนัดลองมานัดล่าสุดเลยนะเสมอกับ หนึ่งหนึ่ง นะโอ้เสมอศูนย์ศูนย์ดิเอออย่าเล่นแบบยังไงบอลเฮ้ยเฉยมากแบบผมดูสดอยู่นะแบบเพื่อกระแทกนิดนึงก็ปิวแล้วนะเชลซีเนี่ยบอกว่าถ้าฟอร์มยังเล่นเหมือนนัดก่อนมองว่าแอสตันวิลล่ากินนิ่มนะบอกเลยว่ากินแน่นอนถึงจะเล่นในบ้านเชลซีก็บอกเลยว่าฟอร์มเชลซีถ้าเปรียบกับนัดเมื่อวานถ้ายังเล่นนะเหมือนนัดเมื่อวานที่เจอแอสตันวันนี้นะบอกเลยยังไงก็เละนะมองว่านัดนี้คัดมาแล้วคู่นี้เตะเวลาสองทุ่มเตะไวนะเตะเร็วด้วยนะอ่าบอกเลยให้รีบจัดรีบเต็งได้สำหรับเชลซีนะเชลซีเป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะส่วนเรื่องเรทราคาเรื่องเรทราคาคู่นี้แน่นอนอยู่แล้วเปิดต่อไปทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ครึ่งเม็ดนะหรือจะเล่นราคาครึ่งควบลูกก็ได้นะอ่ามองว่ารองน่าเล่นกว่านะเชลซีช่วงนี้นะผมอ่าฝากความหวังอะไรไม่ได้เลยนะฝากความหวังไม่ได้เลยนะเพราะนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่มองว่าเปรียบกับแมนยูแมนยูค่อนข้างจะนะมีปัญหามีปัญหาเหมือนกันแต่ว่ามองว่าเชลซีค่อนข้างจะเล็กกว่านิดหนึ่งนะเรื่องการ full team ฟับทับทีมอะไรเนี่ยการยังไม่ลงลู่ลงรอยแล้วก็นักเตะค่อนข้างจะไม่มีกระตือรือร้นไม่มีแบบยังไงเออไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะแบบไม่มีเรี่ยวแรงเพื่อกระแทกนิดเดียวกองหน้าก็ปิวแล้วนะอ่าส่วนราคาตอนนี้อยู่ที่ครึ่งเม็ดส่วนราคาน้ำจ่ายเนี่ยห่างกันแค่บาทเดียวเองมองว่าห่างมาเยอะในราคาครึ่งเม็ดนะแต่ว่ามองว่าถ้าจะลองจริงให้ไปเลี่ยงลองราคานะผมแอสตันวิลล่าครึ่งควบลูกดีกว่าไล่ได้ราคาน้ำน้อยกว่าแต่ว่าชัวร์กว่านะเผื่อ นะแต่มองว่านะแต่เปรียบฟอร์มเชลซีเหมือนนัดก่อนเนี่ยยังไงก็แพ้ตันแน่นอนว่าตันแน่นอนนะช่วงนี้ฟอร์มมาด้วยนะแต่เพิ่งนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มันก็จริงแต่ว่าแพ้แค่สามสองไม่ได้น่าเกลียดอะไรกันนั้นนะมองว่าเชลซีน่าต่อไหมก็ในบ้านมองว่า ยังไม่ค่อยน่าต่อถึงจะครึ่งเม็ดก็เหอะมองว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยมันน่าจะยากอยู่สำหรับเชลซีนะเพราะฟอร์มการเล่นนัดก่อนๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีทีท่าที่จะยิงได้เลยนะไม่มีทีท่าที่จะยิงได้เลยนะส่วนสกอร์สูงต่ำถามว่าน่าเล่นไหมยังไงก็ไม่น่าเล่นอยู่แล้วบอลลีกใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะยิงกันไม่ค่อยสูงนะยิงเชลซีกับแอสตันเนี่ยมองว่านะถ้ายิงกันสูงๆจริงต้องไปพึ่งแอสตันนะเผลอๆคู่นี้จบเสมอศูนย์ศูนย์ด้วยนะมองว่าคู่นี้น่าจะต่ำดูดีกว่าถึงจะต่ำราคาน้ำล้นก็เหอะแต่มองยังไงก็ต่ำนะราคาสกอร์เปิดมาสองลูกครึ่งควบสามนะสองลูกครึ่งควบสามสกอร์ต่ำเนี่ยให้น้ำล้นๆเลยนะส่วนสกอร์สูงเนี่ยน้ำค่อนข้างจะน้อยกว่า นะค่อนข้างจะน้อยกว่าเยอะนะน้อยกว่าประมาณเกือบยี่สิบบาทเลยนะมองว่าสกอร์ต่ำก็น่าเล่นอยู่นะเพราะว่าคู่นี้นะถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วนะถ้าจะเล่นสูงจริงๆก็ต้องรอหวังแอสตันวิลล่ายิงเยอะกว่าเชลซีแน่นอนเพราะว่าเชลซีช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเดือนหน้านะผมไม่ค่อยแบบฟิตไม่ค่อยจะลงลู่ลงรอยนะผมแรงไม่ค่อยจะมีนะผมกระแทกทีเดียวก็ปิวแล้วนะส่วนฟอร์มการเจอนะคู่นี้เคยเจอกันมานะล่าสุดเจอกันมาสองพันยี่สิบสามเดือนที่สี่ด้วยนะก็ปีนี้นะนะล่าสุดนะเชลซีเพิ่งแพ้คาลังให้กับแอสตันไปด้วยสองต่อศูนย์เลยนะที่ผ่านมานี่เองนะปีนี้ด้วยนะส่วนนัดรองมาก็แอสตันวิลล่าชนะในบ้านอีกชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ นะก็ต้องบอกเลยว่านะสองนัดแล้วนะที่เชลซีไม่ได้นะนะไม่ชนะแอสตันวิลล่ามองว่านัดนี้ยังไงแอสตันวิลล่าก็น่าลองเหมือนเดิมนะพอฟอร์มเชลซีนัดล่าสุดนี้ต้องบอกเลยไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่นะส่วนฟอร์มในบ้านเชลซีเล่นในบ้านผมเพิ่งแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะนัดล่าสุดเลยหมัดๆเลยแพ้คาลังไปแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรนต์นะคิดดูเองนะลีกเล็กขนาดไหนยังแพ้ให้อีก หนึ่งศูนย์ นะนอตติงแฮมฟอเรนต์ต้องบอกเลยว่าเล่นดีไหมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอยู่ระดับกลางๆเชลซีก็ยังแพ้ได้ หนึ่งศูนย์ อ่ะก็เปรียบเทียบได้เลยเจอแอสตันวิลล่ายังไงแอสตันวิลล่าก็ดูดีกว่านะสมควรเปิดต่อว่าดูดีกว่าเยอะแต่ว่าวันนี้ก็บอกเลยว่าแอสตันวิลล่าก็น่าลองนะถ้าลองยิ้มหวานเลยมองว่าลองได้ยังไงก็ลองได้นะเรียนราคาเนี่ยสมควรเปิดต่อไปทางฝั่งแอสตันวิลล่ามากกว่าถ้าเปรียบฟอร์มเชลซีนะตอนนี้เมื่อวานนะผมไม่ว่านัดล่าสุดนะแต่ว่าที่เปิดต่อเชลซีมาก็เพราะฟอร์มในบ้านด้วยน่าจะประมาณนั้นแต่ว่าฟอร์มในบ้านถามว่าดูดีไหมก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นนะก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นนะล่าสุดเพิ่งแพ้มาด้วยในรังหนึ่งต่อศูนย์ให้กับฟอร์เรนนะส่วนภาพรวมเนี่ยแพ้ไปแล้วทั้งหมดแปดเกมชนะแค่หกเกมเองต้องบอกง่ายๆเลยในบ้านผมแพ้มากกว่าชนะแล้วกันมองว่าฟอร์มภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะส่วนแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าได้ฟอร์มก็นะอ่าก็ต้องพอบอกว่าพอๆแหละแต่ดูดีกว่าเชลซีในบ้านนิดนึงเพราะว่าอันนี้การเล่นเยือนนะการเล่นเยือนเนี่ยต้องบอกเลยแอสตันวิลล่าแพ้สองเกมติดแล้วนะแพ้สองเกมติดแล้วนะล่าสุดแพ้ให้กับลีเกียวอร์ซอสามต่อสองแต่นี่ไม่น่าเกลียดนะแพ้แค่แต้มเดียวแต่ว่าผมที่แพ้กับลิเวอร์เนี่ยอันนี้ก็นะ สามศูนย์ เลยก็มองว่าอ่าค่อนข้างจะแพ้ลึกไปหน่อยนะแต่ว่าชนะเบอร์ลี่มา สามหนึ่ง ชนะฮิเบอร์เนียน ห้าศูนย์ นะแต่ว่าแพ้นิวคาสเซิลห้าต่อหนึ่งเลยนะแต่มองว่านัดนี้ก้าวไปได้นะถ้าเจอเชลซีเพราะเชลซีก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะมองว่ายังไงก็ลองได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่ายังไงนะผมถ้าเรื่องทำทุนเนี่ยมองว่ายังไงแอสตันวิลล่าก็น่าลองอยู่แล้วราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมองว่าไปได้สบายเพราะเชลซีช่วงนี้ฟอร์มก็ไม่ได้น่ากลัวนะมองว่าแมนยูน่ากลัวกว่าเยอะนะณปัจจุบันนะมองว่าแมนยูนะถึงจะเละเทะก็จริงแต่ว่ามองว่ายังไงแมนยูก็น่ากลัวกว่าสิงห์บลูแน่นอนมองว่านัดนี้คู่นี้ยังไงก็ไปได้ถึงจะเล่นการเยือนนะถึงจะเล่นเยือนก็แอสตันวิลล่ายังไงก็ในบ้านเชลซีก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคู่นี้จัดไปนะผมแอสตันวิลล่าลองได้ครึ่งควบลูกมองว่าไปได้แน่นอนสบายนะเออมองว่าเชลซีนะลากเสมออย่างมากก็ลากได้แค่เสมอไม่มีชนะแน่นอนเพราะว่าการจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างจะจืดชืดเหลือเกินนะมองว่าคู่นี้จัดได้ลองนะผมแอสตันวิลล่าครึ่งควบลูกมองว่ายังไงก็กินเต็มนะฝากไว้ด้วยแล้วกันรายการบอลเต็งวันนี้นะผมฝากไว้ด้วยลองแอสตันวิลล่ายังไงมาแน่นอนนะส่วนใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสิ่งสำคัญกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยกันเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คัดคู่ไหนมาให้รอติดตามได้เลยสวัสดีครับ